คือตอนที่นิดได้ถุงอะบอกเลยว่านิดตื่นเต้นมากแล้วก็อุ้ยมันอาหารมากินด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยแล้วแบบเขาก็ไม่ต้องทิ้งถังขยะ อันนี้คือหนึ่งเซตนะคะที่นิดจ่ายไปสามยูโรแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะทุกคนนี่ก็เลยติดใจ เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นชีสแซนด์วิช อันนี้โนมันไม่พอไปถึงร้านปุ๊บเราก็โชว์ให้เขาดูว่าฉันสั่งสองสวัสดีค่ะนิดเพิ่งกลับมาจากการไปรับของนะครั้งนี้นิดสั่งของกินนะคะจาก ปั๊มน้ำมันที่หนึ่งเนาะแถวบ้านนะคะขับรถประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรแต่จริงๆแล้วนิดตั้งใจไปบ้านเพื่อนแม่อยู่แล้วนะคะซึ่งเขาอยู่ไปทางนั้นพอดีนิดก็เลยสั่งนะเพราะว่าถ้าให้ สั่งของแล้วต้องขับรถไปตั้งสิบกว่ากิโลเมตรเนี่ยนิดว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าน้ำมันก็ได้นะคะแต่ว่านิดสั่งเป็นสองชุดนะชุดละสามยูโรห้าสิบนะคะสองชุดก็เจ็ดยูโรเอ่อเมื่อวานเนี้ยนิดลองสั่ง จากร้านช็อกโกแลตนะก็คือมันเหมือน แอปแอปหนึ่งที่สร้างขึ้นมาแล้วนิดเข้ากลุ่มเขาประมาณสามปีแล้วนะทุกคนแต่นิดไม่เคยสั่งอาหารเขาเลยนะคะแต่ครั้งเนี้ย มันเป็นการเหมือนกับว่า หนึ่งแม่บ้านจะประหยัดเงินไปในตัวสองคือเราช่วยโลกลดขยะนั่นเองนะคะก็คือทางร้านเนี่ยเขาจะทำอาหารขายแล้วถ้าอาหารมันเหลือแล้วเขาขายไม่หมดนะเขาก็จะลดราคาเหลือครึ่งหนึ่งหรือไม่ก็เอออย่างเช่น ของราคาสิบยูโรห้าสิบเขาก็จะขายในราคาสามยูโรห้าสิบซึ่งเอ่อเขาจะห่อให้เราให้ครบตามจำนวนที่ราคาจริงนะแต่ว่าเราจะจ่ายในราคาที่ถูกลงอย่างที่นิดบอกไปนะคะว่านิดสั่งเป็นสองเมนูเนาะเมนูหนึ่งก็อยู่ที่สิบยูโรห้าสิบเซนต์นะคะแต่จากที่นิดดูอ่ะมันเกินนะสำหรับถุงนี้ที่นิดไปรับมานะคะอันนี้ก็คือสองเซตอย่างที่บอกนะเจ็ดยูโรนะคะ แล้วก็นิดอยากให้ดูของที่นิดไปรับมาเมื่อวานนะซึ่งอันเนี้ยเป็นของจากร้านช็อกโกแลตนะคะแต่ว่าร้านช็อกโกแลตเขาก็จะมีขายอย่างอื่นด้วยนะมันจะเป็นเอ่อของเซอร์ไพรส์นะคะคือเราจะไม่รู้ว่าอะไรมันอยู่ข้างในนั้นแต่เราจะรู้อยู่แล้วว่าประมาณไหนเพราะว่าเอ่อตอนที่เราสั่งของอะเราจะรู้ว่าเขาเป็นร้านขายอะไรนะอย่างอันเนี้ยก็คือเอ่ออาหารจากปั๊มน้ำมันนะคะก็อาจจะเป็นช็อกโกแลตที่ใกล้หมดอายุหรือว่าเครื่องดื่มหรือว่าเอ่อขนมปังแซนด์วิชเอ่อครัวซองหรืออะไรอย่างนี้เนาะส่วนอันนี้เป็นร้านช็อกโกแลตนะคะเดี๋ยวนี้ให้ดูเลยคือคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะนิดก็เลยอยากจะอธิบายเยอะนิดนึงนะคะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเพราะนิดคิดว่าที่เมืองไทยยังไม่มีแอปแอปนี้นะแต่ว่าที่เยอรมันนะเขามีแล้วนะคะแล้วก็จะมีอยู่ในหมู่ของคนที่เขาแบบหนึ่งเลยก็คืออยากจะประหยัดค่าอาหารการกินสองก็คือไม่อยากให้มีขยะเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในแนวที่แบบว่าเออประหยัดมากกว่านะคะเพราะแต่ละร้านนะเขาให้เยอะบางร้านก็อาจจะให้น้อยมันก็อาจจะมีแบบผิดพลาดกันได้สำหรับพนักงานเขาอาจจะห่อให้น้อยหรืออะไรเงี้ย เอ่ออันนี้เป็นของจากร้านช็อกโกแลตอย่างที่บอกนะคะ นิดได้ช็อกโกแลตสำหรับทำในเครื่องดื่มเนี่ยมันจะหมดอายุเดือนหน้านะทุกคนอย่างที่นิดบอกว่าเออมันเป็นอาหารที่เขาลดราคาที่เขาแบบว่ามันใกล้จะหมดอายุแต่เขาไม่อยากทิ้งลงถังขยะแล้วอยากให้คนน่ะแบบช่วยกันเอ่อเหมือนกับช่วยกันสนับสนุนอาหารไม่ให้ทิ้งลงถังขยะนั่นเองนะคะเขาก็เลยสร้างแอปนี้ขึ้นมานะก็คือแอปชื่อว่า Too Good To Go Too Good To Go ซึ่งที่เมืองไทยอย่างที่บอกนะว่ายังไม่มีนะคะเอ่อนิดได้เป็นช็อกโกแลตรสเอ่อ เป็นช็อกโกแลตขาวนะอันนี้ นี่เลยนะคะก็ตามนี้เลยเนาะน่าจะเอาไว้ใส่ในเครื่องดื่มนะคะเดี๋ยวต้องให้น้องฟิโอน่าทำนะน้องฟิโอน่าเคยซื้อมาลองครั้งหนึ่งนะคะเอ่อส่วนอันนี้เป็นรสชาเขียวนะเป็นช็อกโกแลตรสชาเขียว เป็นช็อกโกแลตขาวรสชาเขียวส่วนอันนี้เป็นรสบราวเซ่นะคะเนี่ยเขาจะบอกตรงนี้นะว่าเป็นช็อกโกแลตขาวนะคะสามอันเลยนะเป็นช็อกโกแลตขาวแต่ว่าเอ่อมีรสชาติอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นชาเขียวตามรูปภาพแบบนี้เลย เนี่ย ก็คืออย่างที่บอกว่าเราจะไม่รู้เลยนะว่าเราจะได้อะไรมานะคะอันเนี้ยเอ่อนิดไม่แน่ใจว่าอยู่ที่กล่องละเท่าไหร่นะน้องฟิโอน่าเคยซื้อมาลองนะคะร้านนี้แต่ว่าเอออย่างที่นิดบอกนะต้องให้น้องฟิโอน่าทำให้ชิมนะคะนี่เลย เอ่อ แต่แน่นอนว่าเอ่อมันจะอยู่ในราคาที่เอ่อเขาตั้งไว้นะอย่างถุงเนี้ยนิดจำไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนว่าเอ่อน่าจะอยู่ที่ถุงละสิบห้ายูโรก็คือของที่อยู่ข้างในเนี้ยมันจะต้องสิบห้ายูโรนะแต่ว่านี้จ่ายไปในราคาห้ายูโรห้ายูโรก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะประมาณนี้นะคะก็คูณสามสิบแปด สามสิบเก้านะช่วงนี้เห็นคนเขาบอกว่าเงินขึ้นนะคะแต่ว่านี้ส่งไปอาทิตย์ที่แล้วก็ประมาณ สามสิบแปดจุด แปดสิบ เซนประมาณนี้มันก็เกือบสามสิบเก้าอยู่นะทุกคน ต่อไปที่นิดได้มาเหมือนกันเลยนะคือตอนที่นิดได้ถุงอะบอกเลยว่านิดตื่นเต้นมากแล้วก็อุ๊ยมันหนักมากเลยอะไรเงี้ยแล้วตอนที่อยู่ในรถเนาะนี่ก็แบบอยากรู้ว่ามันคืออะไรนี่ก็เลยแกะในรถตอนแรกนี่ว่าจะทำคลิปให้แต่อยู่ในเอ่อตอนที่ได้มาใหม่ๆนะคะแต่ว่ามันตื่นเต้นมากเลยเลยก็เลยแกะไปแล้วนะแต่ว่า วันนี้บังเอิญว่านิดต้องไปทำธุระพอดีนะคะให้เอ่อแม่ของเพื่อนนะนิดก็เลย ไปเอาซะเลยนะคะเพราะปั๊มน้ำมันมันจะอยู่ในละแวกนั้นแต่ว่าจริงๆมันต้องขับรถไปอีกประมาณ ห้าหก โลอยู่นะจากบ้านแม่เพื่อนนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคเราได้แบบเอ่ออาหารมากินด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยแล้วแบบเขาก็ไม่ต้องทิ้งถังขยะด้วยอะไรเงี้ยมันมีแต่ข้อดีอะทุกคนนี่ก็เลยเอานะซึ่งแถวบ้านเนี่ยในละแวกบ้านระหว่าง ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตรจะไม่มีเลยนะคะร้านที่เขาทำเอ่อเกี่ยวกับแอป Too Good To Go ก็คือไม่อยากทิ้งถังขยะแอปเนี้ยเขาไม่ได้มีเอ่อทุกร้านอาหารนะคะแล้วแต่ว่าร้านอาหารไหนจะร่วมเข้ากลุ่มแล้วก็ร้านไหนอาจจะไม่เข้าร่วมนะต่อไปที่นิดได้มาก็คือเอ่อนี่เลยนะคะเยลลี่นั่นเองทุกคนนิดได้มาสามถุงเลยนะนี่แหละที่นิดบอกว่าทำไมมันหนักจังเลยเอ่อถุงละสองร้อยกรัมนะคะแล้วก็หายไปแล้วด้วยหนึ่งถุงเพราะว่าโนแมนบอกว่าชิมแล้วเรียบร้อยอร่อยมากแล้วมันก็นุ่มจริงนะทุกคนแต่ที่นิดบอกว่าอันเนี้ยเขาจะหมดอายุเอ่ออันเนี้ยน่าจะสิ้นเดือนนี้นะ ถ้านิดจำไม่ผิดนะคะ เห็นไหมคือมันนุ่มจริงๆนะเดี๋ยวนิดบี้ให้ดู เนี่ยมันไม่ได้แข็งเลยนะคะมันนุ่มมากแล้วนี่ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ไม่กินอ่ะก็แย่หน่อยนะอย่างนิดอะคือนิดไม่ชอบกินเลยนะคะเยลลี่แบบเนี้ยแต่ว่าน้องฟิโอน่าโนแมนแล้วก็น้องซาร่าชอบกินมากก็นิดก็ดีใจที่นิดได้มานะพูดตรงในราคาห้ายูโรเพราะว่ามัน จะว่ามันเยอะมันก็สำหรับนิดถือว่าไม่เยอะนะแต่ก็ถือว่าคุ้มกับห้ายูโรที่จ่ายไปนะคะซึ่งเขาตั้งเอาไว้ประมาณสิบห้ายูโรเนาะแต่นิดไม่มั่นใจในราคานะคะเพราะเขาไม่ได้บอกเออแต่ว่าเนี่ยตัวกล่องเขาก็จะบอกว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะอันนี้เดือนหน้าวันที่สิบ สิบสาม ก็แล้วแต่ วันที่นะคะว่าหมดเมื่อไหร่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอมันใกล้หมดอายุหรือว่าอาจจะหมดอายุไปแล้วประมาณสักเอ่อไม่กี่วันอะไรเงี้ยเขาก็จะลงขายนะคือเขาจะบอกก่อนใน ตอนที่เราจะสั่งอ่ะเดี๋ยวนี้ขึ้นให้ดูนะคะเขาจะบอกก่อนว่ามีอะไรบ้างเราจะได้อะไรบ้างแล้วเราควรที่จะเอาถุงไปใส่ของด้วยนะแต่ว่าบางร้านเขาก็จะห่อให้เลยนะคะส่วนใหญ่เล็กๆน้อยๆเขาจะห่อให้นะอย่างอันนี้เขาก็ห่อใส่ในกระถุงกระดาษให้นะคะแล้วก็เอออย่าง ในขนมปังเนี่ย เขาก็ห่อให้นิดนะแต่ว่าถุงตัวนี้นิดเอามาจากเมืองไทยนะคะนิดไปเอาเองก็คือถือติดไม้ติดมือไปนะแล้วก็ไม่คิดว่าจะได้เยอะขนาดนี้นะคะสำหรับร้านนี้เป็นร้านปั๊มน้ำมันเนาะเดี๋ยวนิดให้ดูเลยนะคะว่านิดได้อะไรมาบ้าง บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะนิดซื้อไปสองเซตเซตละสามยูโรห้าสิบ คือเขาแยกให้นะหนึ่งเซตมีสามถุงนะคะ อันนี้ก็คือถุงนี้ เดี๋ยวนะนิดขอดูก่อนนะคะ อุ้ยมีสี่ถุงเลยนะอีกเซตหนึ่ง นี่เลยอันนี้คือหนึ่งเซตนะคะที่นิดจ่ายไปสามยูโรห้าสิบก็คูณสามสิบแปดบาทง่ายๆนะ ถุงแรกเป็น โอ้ ฟอยเปรีเซ่โอ้น้องฟิวน่าชอบมากเลยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวนะคือเขาชิ้นใหญ่กว่าร้านเบเกอรี่ทั่วไปด้วยนะคะซึ่งราคาอยู่ที่ up หนึ่งยูโรแน่นอนอยู่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะเนี่ยแค่สองชิ้นนี้ก็เกือบเกือบถึงสามยูโรแล้วนะทุกคนถือว่าคุ้มนะคะส่วนอีกอันนึงเป็นเปรเซ่ธรรมดานะคะก็คือโรยเกลือนั่นเองนะซึ่งอันเนี้ยจะมีราคาถูกกว่าตัวเมื่อกี้นิดหน่อยนะนี่เลยคือชิ้นใหญ่จริงๆนะคะใหญ่กว่าร้านเบเกอรี่ที่นิดเคยซื้อปกติที่นิดให้ดูนะ โอ้โหเนี่ยสะใจเลยนะคะใหญ่กว่าใหญ่พอๆกันหน้านิดเลยอะทุกคนอันนี้เป็นถุงแรก ถุงต่อไปคือตื่นเต้นนะทุกคนนี่เป็นครั้งที่สามนะคะที่นิดซื้อครั้งแรกเลยที่นิดซื้ออ่ะอ่าอยู่ที่ในราคาสิบยูโรห้าสิบเหมือนกันแต่ว่านิดจ่ายไปสามยูโรห้าสิบแต่ที่นิดได้มานิดบอกเลยว่าเกินคุ้มนะนิดได้อ่ะสลามี่ ในเปรเซ่ในตัวแป้งแบบนี้นะคะซึ่งมันจะเป็นแบบยาวๆนะแล้วก็ได้ขนม Gebäck ก็คือพวกวานิลา ไส้วานิลานะเป็นครัวซองนะคะได้ขนมขึ้นหลายอย่างนิดๆขึ้นรูปให้ดูนะมีทั้งหมดห้าชิ้นอยู่ในถุงนั้นนะคะนี่จ่ายไปแค่สามยูโรห้าสิบอันนั้นเป็นครั้งแรกที่นิดสั่งมาแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะทุกคนนี่ก็เลยติดใจแล้วก็เลยแบบอุ้ยโนแมนเราได้กินของหลากหลายคือบางอย่างนิดไม่ชอบกินนะแต่โนแมนฟิโอนาซาร่าชอบเรามีสี่คนแล้วก็ถ้าเราไม่ชอบกินเราเก็บไปให้เพื่อนบ้านก็ได้นะซึ่งเราไม่ได้เอ่อ จะบอกว่า เราไม่ได้มาจากถังขยะเนอะไหมเราซื้อมาจากร้านที่เขาแบบกำลังจะปิดตัวลงอะไรอย่างเงี้ยบางร้านปิดสองทุ่มเขาจะบอกเลยว่าให้เราไปเอาก่อนสิบห้านาทีร้านจะปิดหรือว่าเออมีเวลาหนึ่งชั่วโมงให้เราไปเอาอะไรเงี้ยมันจะดีมากๆเลยนะคะถ้าเราต้องการสิ่งสิ่งนี้นะแล้วโนแมนต้องไปทำงานอยู่แล้วนะคะเขาก็ต้องกินขนมปังนะถุงนี้นี่ได้ขนมปังมาทุกคนนี่เลยอันเนี้ยแถวบ้านนี้บางร้านอยู่ที่ก้อนละห้าสิบเซนต์นะคะหรือบางร้านก็อยู่ที่สี่สิบห้าเซนต์แล้วแต่ร้านนะ นี่เลยอันนี้เป็นชริปเพ ได้มาหนึ่งก้อนได้ทั้งหมดสี่ก้อนนะคะที่อยู่ข้างในนี้แล้วก็ได้ตัว อันนี้น่าจะเป็นจาปาต้านะได้มาหนึ่งก้อนนะคะก้อนนี้นิดไม่แน่ใจในราคานะทุกคนก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนต์นะคะซึ่งมันเป็นก้อนใหญ่นะนี่เลยขนมปังแบบนี้ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับคนไทยที่อยู่ในเยอรมันน่ะคือนิดแนะนำเลยนะแล้วก็อยู่ในนี้สามก้อนนะคะนี่เลย ในถุงเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ โดยปกตินะมันจะอยู่ที่สองยูโรเศษๆอยู่แล้วนะคะเนี่ยมันคุ้มแล้วทุกคนแค่สองถุงเนี้ย แต่ว่ายังมีอีกอันนี้เป็นถุงสุดท้ายนะคะสำหรับเซตแรก เป็นอะไรเอ่ย เปรเซ่อีกแล้วอย่างที่บอกว่าเราจะไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไรเราจะต้องแบบเซอร์ไพรส์อ่ะอันนี้เป็นเปรเซ่เหมือนกันนะเหมือนตัวเมื่อกี้นี้นะคะแต่ว่าจะเป็นชีสนั่นเองเนาะอย่างน้อยๆเขาก็มีหลากหลายหน้านะโอ้ยฉันจะตื่นเต้นตื่นเต้นคือนิดบอกเลยว่านิดอิ่มมากนะนิดเพิ่งกลับมาจากบ้านแม่นะคะวันนี้แม่จัดงานวันเกิดหกสิบปีฉลองแบบใหญ่โตเลยนะไปที่ร้านอาหารเสร็จแล้วก็เอ่อกินกาแฟขนมเค้กแล้วก็ไปกินอาหารเย็นแล้วนิดมีนัดพอดีนะต้องไปเอา นี่แหละนี่ก็เลยแวะไปเอาแต่ว่านิดอิ่มแล้วแต่ว่าฟิโอนาซาร่าแล้วก็โนแมนยังไม่ได้กินอาหารเย็นนะคะเพราะเขาไม่อยากกินที่บ้านแม่นิดเนาะอิ่มจากร้านอาหารแล้วกาแฟคูเคนแล้วก็เลยแบบอาหารเย็นไม่อยากเลยนิดก็ไม่ได้ห่อมานะแม่บอกให้ห่อนิดไม่อยากห่อนิดก็เลยกินนิดนึงแล้วก็มาเลยนะคะ แล้วก็ไปทำธุระบ้านแม่เพื่อนต่อแล้วก็เนี่ยมาทำเอ่อรีวิวให้ทุกคนดูขนมที่นิดได้มานะอันนี้เป็นเซตแรกนะคะ อย่างเฟรเซ่ก็ชิ้นใหญ่มากนะอย่างที่นิดบอกว่าเอ่อ เราไม่กินเราก็เก็บใส่ตู้แช่แข็งได้คือเขาไม่เสียนะทุกคนเอาออกมาเขาก็นุ่มเหมือนเดิมหรือว่าเราจะอุ่นในเอ่อไมโครเวฟก็ได้นะคะไมโครเวฟนี้เป็นแบบอุ่นอาหารแล้วก็ปิ้งย่างได้ด้วยนะมันจะเป็นสองแบบในตัวนะคะ เอ่อเซตที่สองเนาะถุงที่สองเอ่อนิดได้ครัวซองมาสองชิ้นนี่เลย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะทุกคนคือเขาไม่ได้บอกราคานะแต่ว่าบอกชื่อร้านปั๊มน้ำมันอยู่นะคะเห็นไหมด้านนี้ ถ้าเห็นก็ไม่เป็นไรนะนี่เลยนะคะได้มาสองชิ้นแบบนี้ เดี๋ยวนี้จะแกะแล้วก็อันไหนที่เด็กๆจะไปกินที่โรงเรียนเนี่ยนิดก็จะเก็บไว้ใส่ถุงไว้เลยนะส่วนอันไหนที่ไม่กินแล้วคิดว่ามันจะเสียเดี๋ยวนี้จะใส่ตู้แช่แข็งเอาไว้เลยนะคะหรือว่าใส่ตู้แช่เย็นนะจะได้ไม่เสียนะคะจริงๆเขาอยู่ได้แบบเอาจริงนะ สามสี่ วันนี้สบายเลยนะคะแต่ว่าขนมปังอาจจะแข็งนะเราจะต้องใส่ตู้แช่แข็งนะคะถ้ามันเยอะเกินแต่อันนี้มีแค่สี่ก้อนเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ วันเดียวก็หมดแล้วนะถ้าห่อไปกินที่ทำงานนะคะโนเมนเอ่อต่อไปนี่ได้ช็อกโกแลต อืมอันนี้เป็นของใหม่นะทุกคนยังไม่เคยลองอ่ะ ใครจำได้ขนมทรงแบบนี้ขนมญี่ปุ่นอ่ะที่อยู่ในซีรีส์เกาหลีอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ซีรีส์ญี่ปุ่น นะแล้วก็จะเป็นไส้ครีมไส้ช็อกโกแลตอ่ะเนี่ยน่าลองมากเลยตัวแป้งน่าจะเป็นเอ่อตัวแป้งครัวซองเหมือนกันนะคะหรือไม่ก็พรุนดาไท อืมน่ากินอ่ะอันนี้ ต่อไปถุงที่สาม เซตที่สองอย่างที่นิดบอกนะคะนิดสั่งมาสองชุดเนาะ อันนี้เป็นชิ้นที่สามก็เป็นเอ่อแซนด์วิชนะคะใส่โมซาเรลล่าแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ทาด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่จะบอกว่าทุกอย่างสดใหม่มากค่ะทุกคนเนี่ย คือร้านเขาจะปิดแล้วนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเขาโละอาหารเก่านะคะแล้วก็น่าจะทำใหม่ แต่น้ำเอส โนเมนเข้ามา <laughs> so viel essen โนเมน bitte nix essen <laughs> ห้ามกินอะไรเลยนะเนี่ยแต่กินอันนี้เป็นอาหารเย็น ต่อไปเป็นถุงสุดท้ายแล้วนะคะที่นิดได้มา อันนี้เป็นชีสแซนด์วิช อันนี้โนแมนไม่กินนะทุกคนเพราะว่าเขาเป็นชีสโนแมนไม่ชอบชีสนะคะเขาจะมีการแบบปวดท้องนะอันนี้นิดบอกโนแมนว่าอันนี้ฉันจะห่อใส่ถุงไว้แล้วพรุ่งนี้ฉันจะกินเป็นอาหารเช้ามัน Frühstück morgen นี่เลยเอ่อถุงนี้มีสองชิ้นนะคะตัวชีสขนมปังนะ แล้วก็ อืมอันนี้เป็นสลามี่นะคะอันนี้น้องฟิโอน่าจะกินเย็นนี้เลยนะนี่เป็นชิ้นสุดท้ายเฮ้ยน่ากิน ก้อนใหญ่เลยนะปกตินี่กินก้อนเดียวนี้ก็อิ่มแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เออเป็นทั้งหมดที่นิดได้มานะนิดจ่ายไปอย่างที่บอกเลยนะคะว่าเจ็ดยูโรนะเออเขาจะมีสามช่องทางให้เรากดจ่ายเงินนะคะก็คือเออโอนจ่ายนี่ไม่แน่ใจว่าไปจ่ายที่ร้านได้หรือเปล่านะก็สามตัวเลือกที่เขาบอกนะก็คือโอนจ่ายเพราะมันจะง่ายสะดวกในการใช้แอปนะคะพอไปถึงร้านปุ๊บเราก็โชว์ให้เขาดูว่าฉันสั่งสองเซตนะแล้วก็กดว่าเออรับมารับของแล้วแค่นั้นจบเลยนะคะแล้วก็ลาคือนี่บอกเลยวันนี้ที่ไปรับนะพนักงานน่ารักอายุยังน้อยแบบกำลังละอ่อนเลยทุกคนนะ <laughs> แล้วนี่ก็ เพราะน้องเขาก็น่ารักนะคะ แล้วก็แบบเอ่อ friendly ส่วนใหญ่ สาม ร้านนะที่นิดไปมานะคะ ประสบการณ์เนาะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนโอเคหมดเลยนะ คือเราไม่ได้ไปขออาหารเขากินนะคะ เราสั่งอาหารในแอปแล้วเราก็ไปรับแค่นั้นเลยนะ ก็คือทุกอย่าง คือตอนแรกนิดคิดว่าอุ๊ยไม่กล้าใช้แอปเนี้ยนิดโหลดเข้ามือถือตั้งแบบ สองถึงสาม ปีแล้วแต่ก็ไม่กล้าใช้สักทีเนาะแอป Too Good To Go นะคะ เดี๋ยวนี้เขียนไว้ให้ใต้ล่างเนาะจะได้หากันได้ง่ายๆนะคะเผื่อใครที่อยู่ที่เยอรมันแล้วแบบอยากลองดูถ้ามีใบขับขี่อยู่แล้ว เราต้องไปทำงานในเมืองอยู่แล้วส่วนใหญ่ร้านพวกนี้จะมีอยู่ในเมืองเยอะนะคะ แต่ว่าบ้านนิดอยู่บ้านนอก ซึ่งนิดก็จะหาได้แค่แบบในละแวก สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลเมตร แต่ว่านิดติดใจแล้วนะนิดก็เลยบอกโนแมนว่าโนแมนเดี๋ยวฉันจะคอยดูนะว่าเอ่อ วันไหนมีอะไรบ้าง แล้วถ้าเธอเลิกงานใกล้ๆกับเวลานั้น ฉันจะให้เธอไปรับนะโนแมนบอกโอเคได้เลยเดี๋ยวทีนี้เราอาจจะได้ประหยัดเงินกันในเรื่องค่าขนมปังเยอะกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ได้ขนมปังสดใหม่ด้วยเนาะ แล้วก็นิดบอกโนแมนว่า อย่างสมมุติว่าเธอไม่กินชีสฉันกินชีสใช่ไหม ก็นิดกินไป แล้วก็ถ้าเธอไม่กินชีสแล้วฉันไม่อยากกินชีสแล้วเราก็เอาชีสออก แล้วก็เอาสลามี่ใส่เข้าไปแทนก็ได้อะไรเงี้ยนี่ก็บอกสลับสับเปลี่ยนเนาะ แล้วนี่ก็เอาชีสมาทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ สรุปแล้วแอปนี้นิดบอกเลยนะทุกคน ต้องต้องไปโหลดแล้วล่ะ ต้องโหลดแล้วล่ะ คือเราสามารถประหยัดเงินไปได้เยอะจริงๆนะคะเจ็ดยูโรคูณสามสิบแปดบาท แล้วสิ่งที่นิดได้คือมันแบบ นิดว่าถ้านิดดูคร่าวๆเนี่ย ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ยูโร ได้เลยอะคือทุกอย่างเนี่ยที่นิดได้มานะ มันประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ